เรายังคงอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดยะลานะคะเจ้าหน้าที่ตรวจพบต้นไม้ที่มีค่าขนาดใหญ่หลายชนิดด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
ถูกตัดล้มคาตอจำนวนมากในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่ากาบังต้นน้ำคลองเทพาค่ะ ภายใต้การสั่งการโดยพลตำรวจตรีสมกูล กาญจนอุดมการผู้บังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาค 4 ได้ร่วมกันออกตรวจสอบข่าวสารพื้นที่ลักลอบตัดไม้ทำลายป่าในเขตพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่ากาบังบ้านคลองอูด หมู่ 6 ตำบลบาละอำเภอกาบังจังหวัดยะลาเนื่องจากได้รับแจ้งว่ามีการลักลอบตัดต้นไม้โดยเจ้าหน้าที่ร่วมกันตรวจสอบพบการลักลอบตัดต้นไม้ทำลายป่าจำนวน1แปลงใหญ่ที่ริมถนนดินจากแนวคลองอูด ถึงแนวสันเขาสูงสภาพเป็นป่าสมบูรณ์มีกลุ่มนายทุนเข้าไปบุกรุก ลักลอบตัดไม้ทำลายป่าในพื้นที่บนภูเขาโดยใช้เครื่องเลื่อยโซ่ยนต์ตัดต้นไม้ขนาดใหญ่ตรวจพบต้นไม้มีค่าขนาดใหญ่หลายชนิดถูกตัดล้มคาตอจำนวนประมาณ30ต้นบางต้นถูกตัดไม้เป็นซุงท่อนถูกขนย้ายไปแล้วก็เหลือบางตอเท่านั้นบางต้นก็ตัดเป็นท่อนแล้วทำเป็นไม้หลาเอาไปขายลานไม้ขนย้ายไปแล้วบางส่วนแล้วก็ยังมีต้นไม้ที่เป็นท่อนขนาดใหญ่ล้มคาตอจำนวนมากที่ยังอยู่ในพื้นที่ของป่าสงวนแห่งชาติถูกทำลายประมาณ30ไร่ด้วยกันซึ่งขณะนี้ตรวจสอบนะคะไม่พบบุคคลใดแต่อย่างใดค่ะ
ค่ะจากการสอบถามข่าวสารนะคะเบื้องต้นจากประชาชนค่ะให้ข่าวว่ากลุ่มนายทุนนะคะได้มาซื้อพื้นที่ป่าบริเวณนี้เอามาเป็นที่ดินนะคะในการตัดไม้ขนาดใหญ่ทำไม้ซุงค่ะบรรทุกรถ10ล้อนะคะออกนอกพื้นที่ไปและก็เป็นไม้ท่อนค่ะเอามาขายลานรับซื้อไม้ฟืนกลุ่มนายทุนนะคะ หยุดตัดขนเครื่องมือออกไปเมื่อปลายเดือนมีนาคม 2566 ค่ะเนื่องจากตำรวจตระเวนชายแดนนะคะเข้ามาจับกุมไม้ซุงที่คลองบาเลนนะคะและก็มีการเข้ามาทำใหม่ตอนใกล้ๆกับวันสงกรานต์นะคะเนื่องจากก็เป็นวันหยุดยาวด้วยทั้งนี้เองค่ะทางเจ้าหน้าที่นะคะก็จะเข้าไปดำเนินการตรวจยึดไม้ท่อนนะคะเพื่อนำเรื่องไปร้องเรียนร้องทุกข์นะคะต่อพนักงาน สถานีตำรวจภูธรกาบังและก็ดำเนินคดีตามกฎหมายตามระเบียบกันต่อไปค่ะ